สวัสดีครับ ผมหมงจาก MUST นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาจัดการกับ pain point ของคนทำงานครับ pain point วันนี้ครับไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเดือน ไม่ได้พูดถึงเรื่อง career path หรือเจ้านายห่วยๆครับ point ของคนทำงานที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเจอคืออะไรครับออฟฟิศซินโดรมครับคอบ่าไหล่นี่แหละที่เป็นปัญหาของคนทำงานยุคนี้ครับที่เจอมากๆเลย ผมพามาที่ warrix Physiotherapy ที่ Fort Warrix ใน Stadium 1 แห่งนี้ครับจะพามาดูครับว่าคลินิกแห่งนี้จะช่วยให้อาการออฟฟิศซินโดรมของทุกคนเนี่ยจัดการได้ยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดหนึ่งฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดของ warrix Physiotherapy นะคะ ก็คือที่นี่เลย
ตัว warrix Physiotherapy ครับที่นี่เรามีบริการอะไรบ้างครับ
เราจะบริการรักษานะคะ คนที่มีการบาดเจ็บต่างๆนะคะ โดยเน้นไป 5 กลุ่มหลักๆ คือจะเป็นนักเตะ นักวิ่งนะคะ นักปั่นก็กอล์ฟนะคะ รวมถึงออฟฟิศซินโดรมใช่ค่ะ
ก็คือไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนเล่นกีฬาเนาะก็คือคนธรรมดาที่แบบมีปัญหาออฟฟิศซินโดรมก็มาได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้จำกัดเลยค่ะใช่ค่ะ
อืม
เราก็จะมีนักกายภาพคอยตอบคำถามตามช่องทางติดต่อต่างๆของเราเนาะ ทาง inbox ของ LINE นะคะ ทักเข้ามาใน inbox Facebook อะค่ะ ก็คือจะตรวจประเมินฟรีนะคะกับทางคลินิกได้เลย
อืม
จองวันแล้วก็เวลาที่คนไข้ต้องการนะคะ เข้ามาตรวจประเมินได้เลย
อืม เห็นว่าที่นี่เองเนี่ยแบบมีความแตกต่างในเรื่องของอุปกรณ์เป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ตัวเครื่องค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าทางกายภาพอะค่ะเพิ่งที่จะโด่งดังหรือว่าเพิ่งที่จะนำเข้าจากต่างประเทศมาได้ไม่นาน
ด้วย อืม อืม
ซึ่งก็จะมีไม่มากคลินิกสักเท่าไหร่ที่จะมีตัวเครื่องนี้ที่เข้ามานะคะ
โอเคน่าสนใจครับเดี๋ยวลองให้คุณนุ่นพาเดินดูหน่อยดีกว่าครับว่าที่นี่มีโซนอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับโอเค
ได้ค่ะ ก็จะมีเตียงนะคะ เตียงเตี้ยเตียงสูงเนาะ เราก็จะให้คนไข้ตรวจประเมินตรงบริเวณนี้ก่อนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันตรงนี้ใช่ไหมฮะโอ
ใช่ค่ะ vital sign ต่างๆนะคะข้อห้ามข้อควรระวังโรคประจำตัวต่างๆนะคะสำหรับกรณีบางเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เค อืม ครับ อืม
ห้องที่2นะคะ ก็จะเป็นห้องนี้นะคะ
ครับ
สังเกตว่าก็จะมีตัวของลู่วิ่งด้วยนะคะห้องนี้
อืมไอ้ลู่วิ่งนี่เอาไว้ทำอะไรอะครับ
จริงๆแล้วค่ะ เราเอาไว้สามารถ test ในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจหลอดเลือดอะไรพวกนี้ได้ด้วยใช่ค่ะ
อ๋อเหมือน
ห้องที่3 ทางด้านนี้เลย อีกหนึ่งห้อง
อันนี้ก็เป็นห้อง
รักษาทางกายภาพ
รักษาทางกายภาพก็มีอีกห้องหนึ่งด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือจะมีทั้งหมด 3 ห้องด้วยกัน
อืมครับ
ห้องนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายต่างๆนะคะ
อ๋อ เหมือนเป็นยิมเลยเป็นยิมเล็กๆเลย
ใช่ค่ะเหมือนเป็นยิมย่อยๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีแบบนักกีฬาบางท่านเนี่ยบาดเจ็บมา
อืม
เรารักษาทางกายภาพเสร็จ
อืม
ส่งเขามา train กับเทรนเนอร์ของเรานะคะ แล้วพอจะกลับ Return to Sport ว่าลงเล่นได้ชัวร์หรือยัง ก็จะมีการ test ในห้องนี้
อ๋อมา test ที่นี่ได้เห็นทุกโซนแล้วนะครับน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวจะลองไปดูครับว่าผมเนี่ยที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมเหมือนกับคุณเนี่ยจะไปเจอกับอะไรจะเป็นยังไงเราจะต้องมี
ใช่
session แบบไหนนะครับเดี๋ยวลองไปดูครับ ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ห้อง exam room นะครับ
ขอประวัติเบื้องต้นนิดนึงนะคะวันนี้เรามีปัญหาอะไรมาคะ
ได้ครับได้ครับ จริงๆตอนนี้คือผมอย่างส่วนตัวตอนนี้คือมีปัญหาเรื่องค
คอเหรอคะ
อฝั่งซ้ายครับตรงแบบประมาณกะโหลก
อาจจะมาจากสาเหตุนี้ก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีอุบัติเหตุหรือว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่าทำเสร็จแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะมันตึงหรือปวดขึ้นมา
อืม
อาจจะมาจาก position ในชีวิตประจำวันที่เราทำเนี่ยแหละค่ะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นบริเวณแบบนี้เราก็จะเริ่มจากการคลายกล้ามเนื้อก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งกล้ามเนื้อที่มาเกาะบริเวณคอเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่แค่นี้นะคะเขามาตั้งแต่บ่า
ครับ
มาตั้งแต่สะบักเลย
อ๋อมันเชื่อมกันไปหมด
เชื่อมกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องแก้แต่ตรงนั้น
ครับ อืม
นะคะถ้ายังเหลืออีกนะคะ
ได้ครับ
เราก็จะต่อด้วยการทำ manual therapy ก็คือใช้มือของนักกายภาพจัดการกับที่จุดที่มันยังตึงเลย
ครับ ได้ครับ
นะคะ โอเค
โอเค
จะประมาณนี้เลย
ได้
ใช่ค่ะ
งั้น ลองเลย
ได้เลยค่ะพร้อมนะคะ
นะครับโอเคพร้อมครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไปเลยค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่มาใช้บริการที่นี่
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนุ่นจะแก้ปัญหาโดยการที่ใช้ตัวเครื่องมือก่อน เพราะว่าบางทีทำครั้งแรกอะค่ะ เรายังไม่รู้ว่าคนไข้มีการระบมเร็วมากน้อยแค่ไหน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะยังไม่ได้อัดเรื่องของแมนนวลไปมากนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อมัดลึกเดี๋ยวนุ่นจะขออนุญาตใช้เป็นเครื่องมือตัว shock wave
อืม shock wave shock wave นี่มันคือเป็นเครื่องยังไงครับ
นะคะใช่ค่ะ shock wave ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาหน้าตาให้ดูก่อนนะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเครื่อง shock wave นะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆเขาจะแบ่งเป็นหัวแบบนี้นะคะ
อืม
กับอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบกลมๆ เหลี่ยมๆกับกลมๆนะคะตัว
ครับ
focus shock wave นะคะ ลักษณะคลื่นของเขาเนี่ยเป็นคลื่นกระแทกนะคะจะเป็นคลื่นที่วิ่งเข้าไปที่กล้ามเนื้อ
อืม
แล้วก็กระแทกตีไปที่ตัวกล้ามเนื้อที่มันตึงหรือมี tension นะคะ อันนั้นคือเป้าหมายเขาเลย ก็จะใช้เป็นตัวนี้ในการคลายเนาะ
ได้ครับ ได้ครับโอเคครับ
โอเค นี่
จริงๆคือถ้าเกิดสมมติว่ามาที่เนี่ยครับเขาจะมีเสื้อสำหรับเฉพาะนะครับแต่ว่าเปิดได้นะครับแต่อันนี้ผมตัวใหญ่เกินนะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถก็เลยต้อง
<laughs> อาจจะ
ถอดอย่างนี้เอาครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวนำคลื่นเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีผลทางการรักษาใดๆนะ
ครับ
เดี๋ยวนุ่นเริ่มเปิดนะคะ
ครับ
มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากใช่ไหมคะเพราะปกติเขาระดับที่เขายิงอะค่ะ
ใช่ครับ
ความเข้มในการยิงของคลื่นมันจะแรงกว่านี้นะ
ครับ เหมือนมีอะไรแบบว่า แทงแทงนิดๆอยู่ข้างในครับ
นิดๆใช่ไหมคะ รู้สึกแล้วเนาะ
รู้สึกแล้วครับ
โอเคค่ะ โอเค รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตอนนี้โล่งๆเลย
โล่งๆใช่ไหม เดี๋ยวนะนุ่นจะให้เช็คนะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็จะรู้สึกว่าตรงบ่าเราเหมือนแบบเบาเลย
เบา ใช่
ถ้าเทียบหรือว่าขยับลองขยับเองดูค่ะสองข้างเทียบกันดู ขยับได้เยอะๆเลย ขยับไหล่ขยับคอได้เลยค่ะ แต่ถ้าคนไข้บางรายอะค่ะ ถ้าเราคลายมัดลึกที่เราคิดว่ามีปัญหาเสร็จแล้ว มันยังมีบาง location ที่เรารู้สึกว่ายังเหลืออย่างนี้ค่ะ เราก็จะใช้อีกเครื่องนึงเดี๋ยวนุ่นให้ลอง feeling เครื่องนี้ด้วยดีกว่า
โอ้ได้ครับอีกนี่อีกนั่นคืออีกเครื่องหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อีกเครื่องหนึ่งชื่อเขาก็คือ
อืม
Radio Wave ตัวนี้คือคนไข้หลายๆคนมาถึงจะทำเครื่องนี้กันหมดละค่ะ เพราะสบายมาก
เหรอฮะ
แตกต่างจากเครื่องนี้มาก ทุกคนจะกลัวเครื่องนี้ใช่ค่ะ
จริงเหรอฮะ ทำไมเอาให้ผมจัดก่อนเลยครับ
<laughs> เพราะคิดว่า tension ตรงนั้นคือค่อนข้างตึงเหมือนกัน อาจจะต้องใช้ตัวแม่ก่อน
ครับ
นะคะ
นี่คือถ้าสังเกตนะครับคือตอนนี้ผมสามารถหันคุยอย่างนี้ได้แล้ว
<laughs> อย่างนี้ได้แล้วใช่ไหม
ตอนแรกหันไม่ถึงนะครับ ครับ
เราก็จะใช้เป็นตัวนี้เห็นไหมคะว่ามันจะมีปุ่ม
อ่ามีปุ่ม
หัวให้เลือกแบบเยอะมาก
อืม
ถ้า location เล็กๆแบบเนี้ย อันนี้มันใหญ่เข้าไม่ได้ เราก็อาจจะแบบเลือกเป็นแบบนี้
ครับ
นะคะ
อันนี้คือเหมือนถ้าเราเป็นตรงไหนเราก็โฟกัสตรงนั้นไปได้เลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ตรงนั้นไปได้เลย ตัวนี้แก้ปัญหาได้ทั้งหมดเลยนะคะถ้าเป็นกล้ามเนื้อหัวสีดำนะคะ
ครับ ครับ
เส้นเอ็นข้อต่อหัวสีเงินนะคะก็แรกๆจะอุ่นหน่อยค่ะแต่พอทำไปสักแป๊บหนึ่งขึ้นมันสะสมเนี่ยค่ะ
อ่า อ๋อ ครับ
มันก็จะร้อนขึ้นแต่ว่าเราก็จะแจ้งคนไข้ว่าถ้าร้อนเกินไปแจ้งได้เลยนะคะ
อืม
เราก็จะลดความร้อนที่เราลงไปบริเวณนั้นนะคะ
อ๋อ
ถ้ามีเวลาจริงๆอยากให้ลองมาใช้บริการชั่วโมงครึ่งดูนะคะ
ครับ
มันก็จะได้ฟีลลิ่งที่ว่าคลายได้มากกว่านี้ เพราะว่าเรามีเวลาในการทำหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะ
อืม ครับ
เรียบร้อยค่ะสำหรับโปรแกรม Office Syndrome
โอเคครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ
เป็นยังไงบ้างคะ
session วันนี้ดีครับดีครับโล่งเลยตอนนี้คือโล่งมากๆนะครับใช่
โล่งเลยใช่ไหมคะ
รู้สึกดีขึ้นไอ้ตอนแรกที่ติดอยู่ก็หายแล้วครับ
โอเคขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่จริงๆแล้วที่นี่แนะนำให้ทำเป็นคอร์สมากกว่าใช่ไหมครับคือมันจะมีเรื่อง
ต้องอยู่ที่การประเมินนิดนึงค่ะ อย่างที่บอกว่าจะไม่ใช่ในทุกกรณี ถ้าคนไข้เป็นไม่มากนะคะลูกค้ามาถึงปุ๊บเช็คแล้วว่าเป็นไม่เยอะครั้งเดียวนะคะ
ครับ อืม เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่การวินิจฉัยครั้งแรกที่เรามาคุยกัน
วินิจฉัยใช่ค่ะ
ครับก็ถ้าใครนะครับที่มีปัญหานะครับเรื่องของออฟฟิศซินโดรมหรือเป็นนักกีฬาเองเล่นกีฬามาเจอมีอาการบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของร่างกายก็แล้วแต่นะครับอยากให้ลองเข้ามาที่นี่ครับจริงๆก็เหมือนที่คุณนุ่นบอกตั้งแต่แรกว่าทักเข้ามาถามก่อนได้นะครับประเมินก่อนได้เนาะว่าแบบเราเป็นอย่างนี้คือยังไงนะครับที่นี่ประเมินฟรีอยู่แล้วก็มาหาได้ครับที่
ใช่ค่ะประเมินก่อนได้
Warrix Physiotherapy นะครับที่นี่อยู่ที่ Stadium 1 นะครับใกล้กับ BTS สนามกีฬาแห่งชาติ
ใช่ใช่
มีที่จอดรถด้วยที่นี่
ค่ะ มีค่ะ มีที่จอดรถ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะครับตามมาได้ครับ EP นี้ครับบอกเลยว่า Warrix Physiotherapy is a must ครับ